เสียสาสั่งลุยครับบนฐานครับไปลูกไป ตามอีกเกิงเถอะเนาะตามอีกเกิงเถอะเนาะตามอีกเกิงเถอะแท้ ตามอีกเกิงเถอะแท้
หางแอดเดอร์นี่อย่าลืมมาหางแอดเดอร์ เขาเขายังได้ลุ้นอยู่นะ เขายังได้ลุ้นอยู่นะ หางแอดนะ
ถามหาก็มี ถามหาก็อะไร บ่เจ็บเลย บ่เจ็บเลยนี่บ่ตำเลยนี่ บ่ตำไหนนี่บ่บ่ตำไม่ได้ขาดเลย
เก้าสิบผ่านไป
เก้าสิบผ่านไปเสียถาเก้าสิบผ่านไป
มันบ่ต่ำ
สิข้อเลยพี่คือแอดเทวดานั่นนะ
โอ้เห็นตัวใหญ่เติบอยู่เลย เห็นตัวใหญ่อยู่เด้อ
อืม
เบาเบา เบาอยู่แต่ว่า หักหักเจ้ายากอยู่สองนาที
สามหาเอาสองผู้ชายแพ้แรกกัน
โอ้ยคือสุดคอแต่น้อยพี่น้องเอ้ยสุดคอแล้วสุดคอแล้วต้องแงกทาไหมได้นี่
กวดติดตลอดเลย
ตาไปเห็นปะยัง
เห็น
อ่ะตั้งทางไหม
เฮ้ย
เห็นอยู่ไหมนี่
สายไฟเห็นเห็นเห็นขาวขาววางกันเลยว่ามันมีตะขัวน่ะขาวน่ะ
โอ้นี่
เจ้าได้เสย เจ้าได้พี่หลอกพี่หลอกสายไฟเส้นที่สอง สามร้อยสี่สิบห้าผ่านไป
หกสิบบังได้เนี่ยสามห้านั่นยังวะ
บังไฟสิ
ห้าสิบ
ห้าสิบบังไฟสิออกหกสิบ
หอดหอดไปไหมยัง
ยัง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 มันสิลงแสกๆวางมองต่ำที่สุดนั่น หูยังอยู่สูง
ยังวะ
หกสิบห้า
ขาดไว้ทำไม
ลงแล้ว
สามร้อยสิบห้า
ไปยังงงอยู่
กินเขา